แน่ฮะแน่มาไปไหนแล้วเพื่อนอยากเร่งเครื่องวะล่ะไปไหนแล้วเพื่อนตีครับผม เอ้ยใช้ได้อยู่แต่ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่เรียบร้อยผมตายไป
แม่มันจะหอมฉุย
เอาละครับผมก็สวัสดีพี่น้องสายเกมเมอร์ทุกคนเนาะผม ONHUT GAMER ครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วก็คือ rourke นั่นเอง แค่เปลี่ยนจาก jungle มาเป็น offlane นะครับผม เพื่อเรามีประเด็นกันในป่า ต้องไปช่วยแล้วจังหวะนี้ รอก่อนเพื่อนรอก่อน โอเคครับผม ทาหนึ่งก่อนเลยยิงตบอารัมตายไปครับ first blood
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ตายต่ออีกตัวหนึ่งกด sprint วิ่งไล่ วิ่งไล่อืยิงเอ้ามาสไลด์หลบโอ้โหแต่เพื่อนยังคิวได้ครับผม โอ้ต้องหนีออกมาก่อนเนาะเลือดเราไม่พอจริงๆจังหวะนี้เราก็เออได้สามตัวเนาะเสียสองตัว ก็คุ้มอยู่ครับผมเพื่อนเรา double kill เรา kill ไปตัวหนึ่งเนาะ กลับบ้านกันเลยทีเดียว ก็เซต item นะครับผมก็เดี๋ยวดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะส่วน rune ผมใช้ rune เซตเดิมนะ เซตเดิมที่ผมเล่น rourke jungle อ่ะ เออ แต่ผมคิดว่า เล่นเป็นเจาะล้อจะดีกว่านะถ้าเอามาเป็นยืนเลน คือเน้นหนักไปเลยอะไรอย่างงี้ผมแล้วก็ ตอนยืนเลนแล้วก็ save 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 เอาเนาะ แบบว่าให้เพื่อนมา gank บ้างอะไรอย่างงี้ จะได้เล่นง่ายขึ้นครับผมเกมนี้เจอเวเลสก็ ถามว่ามีปัญหาไหมก็ไม่มากนะครับผม ไม่มากเท่าเจอลิกเตอร์เนาะ ก็ฟาร์มไปก่อน เลนกลางเราก็จะมีประเด็นอีกแล้ว เจอเวเลสแล้วผมเอานกอยู่รอจังหวะเลยทีเดียว โอเคผมหนึ่งเข้าไป ยิงนกปั้งโอ้โหออกมา ไม่หนีครับผมตีดีกว่าแต่เสียห้าสองไปแล้วทำไงดี โอ้โหโดนดึงกลับครับผมหนึ่งแรกไปตุ้ม โอ้โหแต่เขาก็ไม่เอาต่อเนาะ โอ้โหถ้าเป็นผมนี่ผมเอาต่อนะ ตอนนี้เลนล่างเราก็คิวไปได้อีกสองตัวครับผมโอ้ อะไรจะขนาดนั้น แล้วก็ป่าผมเป็นเอ่อเรียวมะเนาะ รู้สึกว่าเรียวมะเนี่ยคนเอามาฟาร์มเยอะขึ้นเพราะว่า skill มัน burst แรงเนาะมัน burst แรงจริงๆครับผมแล้วยิ่งมันเกิดเงี้ย เอาเอาลงยากจริงๆยิงไปทีนึงครับผมเมเลส ถ้าไม่มี roam ที่แบบว่าโซนให้เพื่อนดีๆนะคือเรียวมะจะเล่นแบบมันมือมากอะผมบอกเลย เลนกลางไปเลนกลางดีไหม อืมแต่เรียวมะน่าจะมาแล้วผมก็กลับกลับเลนดีกว่าเดี๋ยวดึงมังกรก่อนนี่ เอ้ามันหลบพุ่มนี้นี่หว่า ก็ฟาร์มไปก่อนนะผมนะเอออย่าเพิ่งเปิดประเด็นอะไร โอเคผมลาคีปเอ้ายังไงละยิงไปทีนึงครับผมอุ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โห ulti เข้ามาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผม ulti สู้
ฮ่าฮ่า
มาโอ้รอเลี้ยว
เด็กๆไปน้อง
มาดิเพื่อนยิงไป โอ้โหมันโชว์ผิวเราแพ้ความผิวครับผม ดันไปโอ้โห ดันอากาศ เพื่อนคิวไม่ได้เรียบร้อยผมตายไป โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะตายก็เล่นใหม่ เออชิวๆไป ตอนนี้ก็ขอเอา สปิริตก่อนครับผมนี่ Spirit Sentinel เนาะ ชื่อเหมือน skin เซฟิตเลย โอเคครับผมยิงไปทีนึงเรียบร้อยคิวไป แต่โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ไอ้สัสยืนเป็นบอยแบนด์เลย
โอ้โหช่วยเพื่อนไม่ได้โอ้โหสยะสามตัว พูดไม่ชัดเลยทีเดียว ต้องทิ้งเพื่อนจริงๆครับผมจังหวะนี้ กลับบ้านกันเลยทีเดียว จะต้องการคีปก่อนนะครับผมนะ ตอนกลับบ้านถ้าเรามีจังหวะที่จะสามารถกันคีปได้ก็ควรที่จะกันก่อนนะเออแล้วค่อยกลับ จังหวะนี้ที่ผมเลือกมาฟาร์มนะเพราะว่าอารัมอยู่บนแล้วก็คิดว่าคีปก็น่าจะไม่เหลือให้เราเก็บเวลละก็เลยเข้าป่าผมแล้วป่าผมเป็นเรียวมาด้วยเขาไม่ใช้บูเนาะ จังหวะนี้เป็นการบวกครับผมต้องมาแล้ว แต่เน็ตเน็ตโอ้โหกดไม่ติดเอ้าแบทแมนมาแล้วมาแล้วยิงครับผมยิงไปชนโอ้โหโดนแบทแมนพอดีแล้วตายไป จังหวะนี้ผมก็จะวิ่งขึ้นบนทันทีครับผม อืมคือผมแบบรักป้อมยิงชีพ มาแล้ว เวเลสครับอันติหนีเลยเดียว เลนกลางเราก็มีประเด็นไปแก๊งต่อครับผม วิ่งยับเกมเนี้ยบอกเลยบอกเลย ยิงไปทีนึงโอ้โหแรงยิงอีกรอบเรียบร้อยผมตายไป เอาเวเลสยังไงล่ะเพื่อนยิงไปครับผมโอ้โหยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ยิงไปยิงไปเอามาในป้อมก็มาโอ้โหโอเคครับผมแลกกันไป ตายแล้วก็เห็นแบทแมน
I believe I can.
โอเคผมก็ พอละพอละตายสองตัวพอละไม่ไม่ตายเยอะกว่านี้แล้วผมนะ เออดันบ้านดีกว่า เวเลสตัวเดียวครับผม ทีมเรามาเพิ่มอีกสองตัว เขาไม่น่ากันแล้วนะเออ ฆ่าฆ่าฆ่าป้อมเลยล่ะตีป้อมไปครับผมโอเคแตกจังหวะเมื่อกี้ที่ผมยังไม่ท่าหนึ่งวิ่งเข้าไปใกล้ๆนะเพราะว่า เขาเรียกไงอะดูเชิงไปก่อนว่าแบบ เราวิ่งไปเงี้ยเจอแบทแมนวินวอล์กมาแล้วก็สวยไปครับผมนะ เออเราต้องดูเชิงบ้างไม่ใช่จะห้าวตลอดเวลา โอเคผมก็เสียมังกรไปแบทแมนเอามังกรเรียบร้อยครับผม ผมก็จะไม่ไปเนาะคือเวเลสแม่งอยู่บนไง เออขอคิวเวเลสก่อนค่อยไป เอามาครับผมมาดิฮันเน่
อันแน่ กล้าเหรอ ฮะ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะแล้วผมไปทำอะไรให้อ่ะ ชอบเล่นเครื่องวะ
ฮันเน่มาไปไหนแล้วเพื่อนอยากเร่งเครื่องวะล่ะไปไหนแล้วเพื่อนตีครับผม เอ้ยใช้ได้อยู่แต่ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่เรียบร้อยผมตายไป
แหม มันจังหอมฉุย
คือหนียากอ่ะหนีสปรินต์อ่ะยากครับผม คือถ้าผมเอา flicker มามันก็จะแบบได้แค่จังหวะเดียวแบบ flicker เข้าไปยิงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ผมเอาสปรินต์เนี่ยวิ่งไล่แม่งเลย แต่วันนี้ก็ได้โอมิอาร์มแล้วผมนะ ถามว่าลูกยืนเลนเล่น ง่ายไหมเล่นยากไหม ผมก็จะบอกว่ามันกลางๆเนาะคือมันก็อยู่ที่ฮีโร่ที่เราเจอด้วย ประมาณนั้น แต่ลูก มันจะเล่นแค่ไงมันจะยากนิดนึงอะนิดนึงตรง มันก็ถือว่าเป็น carry ตัวหนึ่งครับผมเป็น carry fighter เนาะ เออมันก็ไม่ได้แบบโหดอะไรขนาดนั้น นะ คือมันก็ยังมีความบางอยู่แม้มันจะแรง ก็ invade เล่นครับผม โอเค จังหวะนี้ลอเรียวน่าจะมาแทนเวเลสเนาะเพราะว่าลอเรียวเขาชนะเราไงเพราะว่าเขาผิว แต่การชนะลอเรียวครับผมก็ง่ายๆเนาะคือเหมือน ปล่อยให้เขาแบบสไลด์หลบไปก่อนแล้วเราก็ค่อยยิงจังหวะที่เขาสไลด์แล้วนะ เออประมาณนั้นแต่เราก็ต้องแลกแลกกันหน่อยครับผมซึ่งจะคุ้มไหมก็ขึ้นกับว่าของเขาเกิดหรือเปล่ายิงไปจังหวะหนึ่งครับผมโอ้โหเขา ulti มาเลยเนาะเราก็จะออก ไปละหนีหนีหนี ให้เขาเสียดาย ulti เล่นนะครับผม ขอพันดักซุ่มแทนแล้วกัน เอาเดินมาวะ
お前はもう死んでいる。何？
ยิงไว้ครับผมโอ้โหชน ulti เรียบร้อย จากการที่ผมเล่นเอ่อป่าครั้งก่อนเนาะก็มีคนบอกว่าผม ulti แบบว่า ulti บ่อย ulti ลนอะไรเงี้ยผมคือ ไม่รู้ว่าผม จะเรียกว่าเน้นชัวร์ไหมก็ ก็ไม่รู้นะเรียกว่ามันอินแล้วกันอ่า แบบ ulti ปุ๊บแล้วมันแบบ มาดิเพื่อนอะไรอย่างงี้ เอาผมจังหวะนี้เร็วมากเราก็ห้าวทำไรอ่ะ สุดจัดครับผมเอ้าแบทแมนยิงครับผมยิงไปรอจังหวะดันกลับโป้งไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมเรียบร้อยตายไป ก็ตอนนี้ก็สิบนาทีนะครับผมคิวไปหกตัวตายสอง assist หกครับผม ก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่อันนี้ก็ได้ถุงมือมาเรียบร้อย ของชิ้นต่อไปได้เป็นเฟนเนทูธนะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะออกเฟนเนทูธว่าเกิดใหม่ ออกเป็นเฟนเนทูธดีกว่าครับผม เพราะเรามีของกันเป็นถุงมือแล้วเนาะเดี๋ยวออกเฟนเนทูธแล้วก็ค่อยออกเกิดใหม่แล้วกัน โอเคเอามาเอาคองเลย คองดัดฮอกสเลเยอร์ดาร์คสเลเยอร์เออ โอเคผมก็ได้เรียบร้อยเอ้าแบทแมนมาชนไปจังหวะนี้ครับผม ulti เล่นอีกแล้วตีตีไปตาย มันอินไงเนี่ยแบบ ulti ปุ๊บยิงยิงเข้าตาได้แบบโอ้โหเท่จัดอะไรอย่างงี้ผม โอเคก็ต้องน่าจะถึงเวลาจบเกมได้แล้วได้แล้วนะครับผมนะเพราะเรายื้อไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเราเลี้ยวเกิดนี้ เราจะเอาตัวไหนไปฆ่ามันวะ น่าจะเป็นฮายาเตะนะแต่ ผมคิดว่ามันก็น่าจะโดนล้วงได้อะไรเงี้ยผมคือเราจะไม่เสี่ยงเนาะเราต้องรีบจบ เลนบนเรามีประเด็น เราก็ต้องไปอย่างแน่นอนครับผมถ้าหนึ่งเข้าฮาติเอ้ามันยิงยิงครับผมยิงเอาฟิกเกอร์ไปไหนเพื่อนมังกรตี ตีตายไปครับผมโอ้โห
I am the one, the way your son don't need a gun to get.
โคตรเท่มังกร ดันกลางต่อครับผมเอาเลนล่างเราโดนหนึ่งวิ่งชนเอาเลย ไม่โดนครับผมโอ้โห คือไม่ได้เลยอ่ะแบบโอ้โหช่างช่างมันเลยเลยแล้วกันโอ้พูดอะไรของกูเนี่ย โอเคผมเหลืออารามตัวสุดท้ายเนาะ นี่ขึ้นไปคิวก่อนเลย ยิง ยิงครับผมสองยิงอันติอันติแล้วยิงเรียบร้อยผมตายไป ก็นะตบป้อมต่อเลย โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยกับลุกยืนเลนเนาะ ก็เล่นยากนิดนึงอ่ะเล่นยากนิดนึง
I'm sexy and I know it.
เอาแล้วผมก็ยกเครดิตให้กับเรียวมาเนาะก็ทำ damage ไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะเกมนี้ผมก็ทำสกอร์ไปที่ สิบสองจุดเก้า นั่นเอง ก็ไม่ได้แย่นะ โอเคครับผมก็ทำ damage ไป ห้าหมื่นแปดพัน นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แรงใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปละ บ๊ายบาย